สวัสดีครับ หมูทดลองครับ วันนี้วันที่หกธันวานะครับ วันอังคารนะครับ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะมาเสนอวิดีโอนะครับ ที่ผมไป Photo Fair มานะครับ ตอนวันอาทิตย์นะครับ วันนี้จะเสนอเอ่อเป็นบูธที่เนี่ยครับผมได้นำบัตรมานะครับ smartcam หนึ่งเก้าแปดแปด ดอท คอม นะครับ เข้ามาเปิดบูธเอ่อเกี่ยวกับพวกไมค์นะครับ เกี่ยวกับไมค์ยี่ห้อนะครับ Saramonic นะครับ ของประเทศจีนนะครับผม ก็เลยจะมานำเสนอวันนี้ครับ น่าสนใจคือเป็นพินไมค์นะครับ ผมเข้าไปในเว็บของเขาดูแล้วนะครับ พินไมค์ก็ไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เดี๋ยว ผมเช็คดีกว่านะครับ Saramonic เอส อาร์ นะครับ แอล เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เอ่อ เป็นไมโครโฟนติดกับมือถือนะครับ iPhone iPad อะไรเงี้ยครับ ก็ผมไปดูรีวิวของฝรั่งนะครับ ที่เขารีวิวของยี่ห้อนี้ครับ Saramonic เนี่ยครับ ก็โอเคนะครับ ผมก็เลยคิดอยู่ว่า เออ ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะสั่งซื้ออันนี้นะครับ น่าสนใจมาก เป็นไมค์พินไมค์นะครับ เขาเรียกอ่านยังไงไม่รู้อะครับ เป็นติดแบบติดตรงนี้อะไรเงี้ยครับ เป็นไมค์นะครับสำสำหรับเสียบ แล้วก็สายก็ไม่ยาวมากนะครับ น่าสนใจ น่าสนใจ ผมก็เลยคิดอยู่ว่า เออ ถ้ามีโอกาสนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็นสำหรับ เป็นไมค์ เป็น Mixer Audio Adapter นะครับ ที่เขาเขียนไว้นะครับ เป็นไมค์แล้วก็มี Mixer อยู่ แล้วก็มีแท่นถือ แล้วก็มีตรงกลางเนี่ยใส่มือถือได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจอีกอันหนึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้วยละกันนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมลาลาตรงนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งกับหมูทดลองครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วก็เชิญครับ ตอนนี้ผมมาอยู่บูธ Saramonic นะครับ ไม่เคยได้ยินยี่ห้อนี้ครับ แต่ว่า
แบบรุ่นอะ
มันมีไมค์นะครับผม
นี่คือแบบใหม่ใช่ไหมฮะ
สำหรับ GoPro อันนี้ทำสำหรับ Smartphones ด้วยนะครับ
แล้วเรา มันเป็นซอฟต์แวร์
เอ มี shotgun ไมค์ด้วยนะครับ มี shotgun ไมค์แต่ผมไม่เคยได้ยินยี่ห้อนี้อะครับ ใช่ครับ ใช่ อันนี้คล้ายๆ iRing นะครับอืมน่าสนใจครับ น่าสนใจ เป็นของประเทศอะไรครับ อ๋อ เป็นประเทศจีน shotgun ไมค์ก็มีนะครับ หาซื้อได้ที่ไหนครับ
อ่ามีที่ร้านสมาร์ทแคมอะค่ะ
อะไรนะครับ
ที่นามบัตร
อ๋อนี่นำบัตรเหรอครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ มันหลายอย่างแล้วกันค่ะ ค่ะร้านสมาร์ทแคมอะค่ะ ร้านนี้เลย
ไม่โฟกัส โอเคครับหาซื้อได้ที่นี่นะครับผม ครับที่อยู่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  ที่อยู่นี่นะครับ